ค่าไฟ พันห้าร้อย ถึง สองพัน ติดตั้งโซล่าโฮมชุดไหนได้ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลแจระแมอำเภอเมืองอุบลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ บ้านหลังนี้มีค่าไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟ ทีมงานประเมินหน้างาน แนะนำการติดตั้งขนาด สาม กิโลวัตต์ค่ะ ลูกค้าอยู่บ้านทั้งวัน ส่วนใหญ่ใช้ไฟช่วงกลางวันด้วย จึงแนะนำเป็นระบบออนกริด สาม กิโลวัตต์ หนึ่งเฟส งานนี้เราใช้หัวเว่ยอินเวอร์เตอร์ ระบบออนกริดจะช่วยลดค่าไฟในช่วงกลางวัน เป็นการขนานไฟกับการไฟฟ้า สำหรับกลางคืนจะดึงไฟฟ้าบ้านมาใช้ปกติค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ที่เราเลือกใช้เป็นแผง Tier หนึ่งของ LONGi ขนาด หกร้อยสามสิบ วัตต์ จำนวน ห้า แผง การันตีการผลิตไฟ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเลยทีเดียว ติดตั้งเสร็จแล้วเราสามารถเช็คการผลิตไฟได้ผ่านแอปพลิเคชัน Fusion Solar ทุกคนจะเห็นว่าบ้านหลังนี้ใช้ไฟรวมกว่า สามจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลวัตต์ ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ สองจุดสาม กิโลวัตต์ และมีการดึงไฟมาใช้จากการไฟฟ้าเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่านั้นค่ะ สำหรับแอปพลิเคชันนี้จะช่วยลูกค้าสามารถเช็คสถานะการใช้ไฟ และมีการแจ้งเตือนเมื่อการทำงานของระบบผิดปกติค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดตั้งโซล่าโฮมลดค่าไฟสามารถติดต่อได้ที่อุบลโซล่าเซลล์นะคะ